สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอเค โอเค วันนี้นะคะพบกับช่อง Oh My Friend วันนี้นะคะ ก็จะมาเป็นรีวิวสกุชี่ขอแก้ตัวในคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วรู้สึกว่าไม่เห็นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสกุชี่เป็นอะไร โอเคค่ะ สกุชี่นี้ก็จะเป็นสกุชี่ตัวนี้นะคะที่จะรีวิว
แอมจะมาขอโทษเราทำไม ก็มันวันที่แอม
ซึ่งเราได้รีวิวไปเมื่อวานเนาะ
แอมก็ชอบสักหน่อยไม่ได้เหรอ
ใครที่ดูก็ไลค์ให้ด้วยนะคะ โอเค เป็นสกุชี่ซาลาเปาแบบนี้นะ คลิปน่าจะลงนานหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยอะ คือแบบไม่มีอะไรรีวิวแล้วก็ คือแบบขี้เกียจมาก แต่ก็ต้องมารีวิวอะ
แอมชอบมันใช่ปะ
นี่นะคะเป็นซาลาเปาเป็นแบบว่าหน้านี้ อืม
แต่เมื่อไหร่
โอเค เป็นประมาณนี้ รีวิวนิดเดียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันอัพโหลดช้ามันจะดึก นี่นะ หน้าตาแบบนี้
เดี๋ยวพ่อพี่โทรมาให้ใช่ปะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ผิดอะไรเลย
บ๊ายบาย กดติดตามด้วย
เราผิดเอง